ครับเป็นสกูตเตอร์เด็กนะครับผมหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ แต่ผมอัพเกรดไว้แล้วหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆมาให้ดูกันทีละจุดนะครับผม อันดับแรกนะครับ ไฟโคมไฟหน้านะครับ เปิดมาแบตเต็มนะครับ เปิดไฟหน้า นี่เปิดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่ดูข้างหน้า ผมยังเปิดทิ้งไว้อยู่นะ มาดูรุ่นอัปเกรดนะ ไฟเต็มเหมือนกัน นี่ นี่เห็นไหมครับ แค่ไฟก็ต่างกันแล้วนะ แล้วมาดูมอเตอร์นะครับ มันเป็นสกูตเตอร์เหมาะกับเด็กนะครับ ผมน้ำหนักค่อนข้างเยอะ อันนี้ลองฟังดูเสียงมอเตอร์หมุนนะครับ นะผมบิดสุดเลยนะ นี่ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะบิดสุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม